เฮ้ยกระดากระลัด ไอ้กระดากระลัดนี่ละสมิมละสมันกะเลย ขี้เหร่ชิบหายเลย ขี้เหร่นะมึงอ่ะมาให้จกดักหน่อยดิ มาให้จกดักหน่อยดิ ขอนะขออย่าวุ่นวายกับหมาได้ไหม ขอเหอะว่ะ เสือ แหมรู้จักชื่อด้วยนะ อืมมาทุกปีเลยนะเราอะไม่ต้องมาอ้อนหรอก อืมพออย่างนี้รู้จัก รู้จักกัน แต่พอ ทุกคน ทุกคนเห็นปลาไหม เนี่ย เมื่อเช้าเปิ้ลจับ แบบนี้แหละ จับตามที่ควายนอนอ่ะ มีแต่ขี้ตมเลยนะพวกมึงเนี่ย สกปรก ดิงดอลูกสาวของใคร ดิงดอเอ้ยดิงดอเอ้ยสกปรก อ้าวอะไรกระดอกกระลัดเนี่ย ขี้เลวะพวกมึงอ่ะมีแต่ขี้ มีแต่ขี้เต็มเลย อย่ามาทำจมูกบาน ขี้เหร่ ขี้เหร่จังเลยคนสวย ไม่น่าจะสวยละไม่สวยละขี้เหร่มากเลย จับหน่อยดิแหวะอุ้ย ขี้ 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 ขี้อีหนู แปลกนะ ไม่ค่อยเดินมาสองวันแล้ว สงสัยท่าทางน่าจะหิวจัดเลยไม่ค่อยเดินกัน เออถ้าว่าว่านอนสอนง่ายอย่างนี้ว่าไปอย่าง กินก็คือกิน บางวันนี้นะโอ้โหเดินทั้งวัน เฮ้ยกระดากระลัด ไอ้กระดากระลัดนี่ละสมิมละสมันกะเลย ขี้เหร่ชิบหายเลย ขี้เหร่นะมึงอ่ะมาให้จกดักหน่อยดิ มาให้จกดักหน่อยดิ ไหน มาให้จกดักหน่อยดักอยู่ไหน ไว้ดักอยู่นี่นี่เอง อุ้ย อุ้ย ตุปุเลย ตุปุเลยดักมันน่ะหือ หือไอ้สันดอน ไอ้สันดอนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยวาย <laughs> ใครใคร ใครใคร ไอ้แจ้งบอกว่าปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนแล้วนะอีแก่ เหม็นขี้วะ เหม็นขี้นะมึงอะ มีควะ แหงเนืมเกี้ยแหง นำพาเขานะมึงอีสันดาน ตาบอดข้างหนึ่งแล้วไม่เจียมตัวนะมึง เดี๋ยวมึงได้บอดอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวมึงจะโดน เดี๋ยวมึงจะโดนอีห่านี่ พาเขามุดแต่ป่า เดี๋ยวมึงโดน มัมเมอ เดอตูเดมือเสดยอะ ไอ้ ดูเขาไหมนะนู่น เขาอยู่ตรงทางนู้นน่ะ คิดว่าเจ้าของไม่รู้ไม่เห็น มึงตัวดีนะมึง อีห่านี่นี่ ตัวนำพานะมึงนี่ เดี๋ยวกูเอาข้ามชายแดนซะเลย ขอนะ ขอ อย่าวุ่นวายกับหมาได้ไหม ขอเหอะว่ะ วุ่นวาย เห็นหมาไม่ได้หรอกพวกมึงนี่ ง่วงก็ไปนอนสิ ทำตาปรือๆอยู่ได้ เสือ แหม รู้จักชื่อด้วยนะ อืม มาทุกปีเลยนะเราอะ ไม่ต้องมาอ้อนหรอก อืม พออย่างนี้รู้จัก รู้จักกัน แต่พอหมดช่วงติดสาวนี่นะ กูเรียกยังไงก็ไม่หัน หันไม่ ไม่อยากจะหันมองอะ ทำเชิดใส่อีก แหม มาติดลูกสาวบ้านฉัน มาติดคนสวย มาทุกปีเลยนะมึง นู่น ไปไล่ควายไป เห็นควายไหมนะ หญ้าไม่ค่อยจะมีให้กินแล้ว หญ้านี่ก็เยอะเยอะ หญ้าเกล็ดหอยนะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา ทุกคน ทุกคนเห็นปลาไหม เนี่ย เมื่อเช้าเปิ้ลจับ แบบนี้แหละ จับตามที่ควายนอนอ่ะ ได้จนต้องถุงหนึ่งเนี่ย น้ำเริ่มแห้งแล้วไง มีอยู่แอ่งตรงนั้นอยู่ข้างหน้าด้านนู้นนิดนึง ปลาตาย มันร้อน เมื่อเช้าจับได้ น่าจะเกือบสองโล จับตามแอ่งแบบเนี้ย อันนี้น่าจะมีคนจับไปแล้ว เห็นไหม รอยเขาปิดน้ำไม่มีแฮะ มันมีคนจับไปแล้วแหละ ไปดีกว่า อืม คุณนายเถิก มีแต่ขี้ตมเลยนะพวกมึงเนี่ย ไอ้สกปรก ดูคุณนายจ่อย คนสวยดิ่งด้อ ลงน้ำกับเขาหรือยังลูก เฮ้ยมีปลานี่หว่าทุกคน ใครเนี่ย แกลูกใคร เปิดเผยตัวตนมาซะ หลบสิลูกไม่จะจับปลา ใครเนี่ย หืม แกเป็นลูกใครลุกดิใครวะ เหมือนไอ้เตี้ยเลยโอ้ยอีเจมอีหาราก คุณนายเจม อืมกูจะจับปลามึงก็มาขี้เนาะ ทุกคนเห็นไหม นะโผล่แต่หัว เดี๋ยวจับปลาก่อน เออ มึงนี่เนาะ จับปลาเสร็จเราก็ มาล้างขากันดีกว่า น้ำใส ขี้เหร่จังเลยขาฉัน บรรยากาศดีดี เสร็จแล้วไปดีกว่า ไปแอบกินไหนมาละมึงอะ และไอ้จรุนอดกินนมละมั่งกูอะนะฮะ อีสันดานนี่
ตัวเดียว
อาจรุนอันอัดเมม
เอา เอาเลย
ไปเลย จอยบอกว่าหันมาอีกทีหนึ่งเพื่อนหายหมดเลย